นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรมาเฟีย ตอนที่ 20 ความเงียบแทรกตัวเข้ามาเหมือนความหฤหรรษ์แห่งอารมณ์ผ่านพ้นไป สำหรับคาร่าแล้ว นี่คือความผิดพลาดที่เธอไม่ควรให้อภัยตัวเองเลย เธอไม่ควรใจอ่อน เธอไม่ควรยอมมีเซ็กกับเขา แต่เธอกลับทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำจนกลายเป็นว่าเธอแทบจะขาดเขาไม่ได้ ให้ตายเถอะ นี่คือสัญญาณอันตราย เธอกำลังจะแยกทางกันกับเขา หากเธอยังต้องการเขาแบบนี้ในอนาคตอันใกล้ เธอคงได้เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอย่างแน่นอน เราต้องคุยกัน หญิงสาวกระซิบบอกเขาอย่างหมดหนทาง ว่ามาสิ เขามองเธอด้วยดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ คุณจะจบเรื่องของฉันยังไง เขาก้มลงจูบเธอเบาๆ ก่อนจะยกมือสอดใต้ศีรษะสบตากับเธอตรงๆ สีหน้าของเขาผ่อนคลายลง เขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาทันที เพราะเขาไม่ชอบคำถามของเธอเลย มันเหมือนเธอขอให้เขาเลิกยุ่งวุ่นวายกับเธออย่างนั้นแหละ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเขา ฉันจะพูดกับพ่อ พ่อต้องเข้าใจ เขาบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง คาร่าจึงถอนใจออกมา ฉันกลับคิดว่าการเผชิญหน้ากับพ่อของคุณจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำ พ่อของคุณค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ที่พูดน่ะ ไม่ใช่ว่าฉันจะรู้จักเขาดีหรอกนะ แต่ฉันเคยพูดกับเขามาแล้ว แต่เขายังดื้อรั้น ไม่รับฟังใคร เขายิ้มและพ่นลมออกจากจมูกก่อนจะเกลี่ยปลายนิ้วไปที่แก้มสีเชอรี่ของเธอเบาๆ ใช่ นั่นแหละพ่อของฉันเลย แสดงว่าเธอมีทางออกแล้วล่ะสิ คาร่าถอนใจบ้าง ฉันจะพาแม่หนีไป ฉันอยากให้คุณช่วยพาแม่ แม่ของฉันเป็นสาวใช้ในตระกูลดานี่ ฉันไม่อยากเห็นแม่ถูกกดขี่อีกแล้ว เขาขมวดคิ้วนิดๆ ก่อนจะพยักหน้ารับ เพราะนั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลย ถ้าฉันทำสำเร็จ เธอจะตอบแทนฉันด้วยอะไร สาวน้อยทำหน้ายุ่ง ทำปากยื่น ซึ่งทำให้เขายิ้มที่ได้เห็นท่าทางแสนงอนน่ารักของเธอ เมื่อไหร่คุณจะเลิกสร้างเงื่อนไขเรียกร้องสิ่งตอบแทนจากฉันสักที ในเมื่อทุกอย่างมันรวมอยู่ในข้อตกลงของเราแล้ว เรียกร้องงั้นหรอ มันคือข้อแลกเปลี่ยนต่างหาก อีกอย่างเงื่อนไขก็เปลี่ยนไปแล้ว ความเสี่ยงมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วย ลองคิดดูดีๆสิ ฉันต้องเสี่ยงขนาดไหน คฤหาสน์ดานี่เป็นดงมาเฟียเลยนะ เธอทำปากยื่นอีกหน คุณก็ลูกมาเฟีย อย่างน้อยคุณก็มีอำนาจต่อรองกับพ่อของฉันได้ ฉันเคยเห็นคุณไปที่นั่น เธอค้านเขาท่าทางงี่เง่า ทำให้เขาแอบกลั้นยิ้มจนปวดแก้ม ใช่ แต่การที่จะไปเอาตัวคนของมิสเตอร์คาร์เตอร์ดานี่ออกมาจากที่นั่น มันคนละเรื่องกัน เขาหาเหตุผลมาหักล้าง สาวน้อยทำหน้ายุ่งแล้วมองเขา เลิกต่อรองสักทีได้ไหม แล้วรีบช่วยฉันกับแม่สักที อย่าลืมสิว่าฉันทำงานให้คุณสำเร็จแล้วนะ คุณเองก็ควรจะทำงานให้ฉันบ้าง มันคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน เขาหัวเราะ ก็ได้ก็ได้ เขารับคำ ยินดีที่จะตามใจเธอ แต่จะให้ปล่อยเธอไปนั้นคงไม่มีทาง เขาแค่อยากจะรั้งให้เธออยู่ด้วยเพียงเท่านั้นแหละ เสียหน้าชะมัด แค่พูดกับเธอและขอให้เธออยู่กับเขา ทำไมมันถึงได้ยากเย็นนัก คุณรับปากแล้วนะ คาร่าย้ำเพื่อความแน่ใจ ดิเอโก้พยักหน้า ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองหญิงสาวนานอยู่ชั่วอึดใจ ซึ่งวิธีการมองของเขาส่งผลให้แก้มนวลเห่อร้อน ก่อนที่จะค่อยๆเปลี่ยนสี เธอจึง แก้เก้อด้วยอาการขยับตัวลงมาจากอกแกร่งกำยำของเขา คนเจ้าเล่ห์ จอมวางแผน เธอแกล้งว่าเขา เธอก็พูดเกินไป เขาหัวเราะในลำคอ รู้อยู่หรอกว่าเธอเขิน มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ฉันแค่อยากให้เธออยู่กับฉันเท่านั้น เขาบอกด้วยน้ำเสียงนุ่มทุ้มชวนฟัง พร้อมกับลูบไล้หัวไหล่เนียนของเธอไปพลางๆ ทว่าคนฟังกลับหัวใจเต้นรัวแรง ฉันอยากเข้าข้างตัวเองว่าคุณกำลัง คุณรักฉัน คนพูดพูดด้วยความไม่แน่ใจ เธอสบตากับเขาให้ลึกกว่าเดิม เพื่อค้นหาความจริงจากเขา เขายิ้มอย่างอ่อนโยน สบตาสีสวยสีดำสนิทที่จ้องมองเขาอย่างไม่ยอมกระพริบตา เธอพูดถูก เขายอมรับ มันเร็วเกินไปสำหรับเรื่องของเรา แต่เชื่อฉันเถอะ วินาทีแรกที่รู้ว่าเธอหนีฉันไปน่ะ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันถล่มลงมาทับฉันเลย ทาร่าชะงักงัน จ้องเขาราวกับไม่เคยเห็น ดวงตาของเขาไม่หวั่นไหว เขาพูดเรื่องจริงเหรอเนี่ย เธออยากจะคิดเหลือเกินว่านี่คือคำสารภาพรัก แต่เธอก็ยังอยากฟังคำว่ารักจากปากของเขามากกว่า คุณเนี่ย ปากหวานกว่าที่ฉันคิดอีกนะ คุณเข้าใจหาคำพูดมาหว่านล้อมฉัน ดิเอโก้ยิ้มบางๆ ใบหน้าของเขาทวีความอ่อนโยน มันไม่ใช่คำหวาน สิ้นคำพูดของเขาดิเอโก้ก็โน้มตัวลงมาจูบเธออีกหน แต่ทว่าจู่ๆทั้งสองก็ต้องผละจากกันเมื่อมีคนเปิดประตูเข้ามาอย่างเสียมารยาท ดิเอโก้เตรียมจะตวาดใส่บุคคลใดก็ตามที่ทะเล่อทะล่าเข้ามาในห้องส่วนตัวของเขา แต่เขากลับต้องหุบปากฉับเสียเองเมื่อคนที่เข้ามานั้นคือ พ่อ คาร่าตกใจนิ่งงัน เธอทำอะไรไม่ถูก พอตั้งสติได้จึงรีบดึงผ้าห่มออกมาคลุมร่างไร้อาภรณ์ สายตาคมดุของมิสเตอร์คาโก้จ้องมองลูกชายก่อนจะเหล่มองหญิงสาวร่างเล็กหน้าซีดเผือด ซึ่งรีบมุดเข้าผ้าห่มโดยเร็ว ใช่ ฉันเอง แล้วนี่มันอะไรกัน ดาโก้ใช้ไม้เท้ารูปสิงโตขึ้นชี้หน้าลูกชาย ลมหายใจของเขาฟืดฟาดด้วยความโมโหโกรธา ก่อนจะชี้ไม้ไปยังตำแหน่งของหญิงสาวที่โผล่หน้ามาจ้องมิสเตอร์ดาโก้ ด้วยความหวาดหวั่น ดวงตาของมาเฟียเฒ่าเป็นประกายเคืองกรุ่น เมื่อเห็นใบหน้าของหญิงสาวที่นอนร่วมเตียงของลูกชายชนิดเต็มตา ก็เพราะผู้หญิงคนนี้คือว่าที่เจ้าสาวของเขา เธอเป็นเมียผม ดิเอโก้ยอมรับ เขาขยับตัวเข้าขวางสาวน้อยที่ยังตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม ดวงตาของเขาแน่วนิ่ง สบสายตากับพ่ออย่างไม่ยอมลดละ ฉันให้แกไปตามหาเธอ แล้วดูสิ่งที่แกทำสิไอ้เจ้าลูกบ้า พัว ดาโก้ ฟาดฝ่ามือหนักๆใส่แก้มซ้ายของลูกชายเต็มแรง ดิเอโก้ หน้าหันตามแรงเหวี่ยงนั้นทันที เจ็บนะไม่เท่าไหร่ แต่แรงขนาดนั้นทำให้เขามึนถึงกับเห็นดาวระยิบระยับเลยเชียวละ ใจเย็นๆก่อนพ่อฟังผมอธิบายก่อน ชายหนุ่มบอกอย่างใจเย็น ก่อนที่เขาจะยกมือแตะปากทันทีที่รู้ว่ามันมีอะไรหยดอยู่ ปากของเขาแตก สถานการณ์เริ่มตึงเครียด คาด้า ที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับหน้าซีดเผือด เธออยากจะเข้าไปห้าม แต่มาคิดดูอีกทีการที่เธออยู่เฉยๆอาจเป็นผลดีมากกว่า อย่างน้อยๆเธอก็ควรปล่อยให้พ่อลูกได้เคลียร์กัน ไอ้เลว ดาโก้ยกไม้เท้า ลูบหัวสิงโตฟาดใส่ดิเอโก้อย่างไม่ยั้ง ทำให้คาร่ากรีดร้อง คราวนี้เธอเอาแต่มองไม่ไหวแล้ว มันน่ากลัวเหลือเกิน ชายหนุ่มกลับไม่ตอบโต้ใดๆออกมาเลย เพราะเขารู้ว่าการที่เขาตอบโต้พ่อจะยิ่งทำให้ท่านโมโหมากขึ้น แต่หัวใจของคาร่าแทบจะแหลกสลาย เธอเตรียมจะขยับเข้ามากอดเขาอยู่แล้วแต่เขาหันมาห้ามเธอ อย่านะที่รัก เขาห้าม เสียงห้ามของเขาดึงสติของผู้เป็นพ่อ ไอ้ลูกบ้านี่ไม่ห้ามพ่อสักคำ ไม่ตอบโต้เขาเลยด้วยสักนิด ผมอยากคุยกับพ่อเป็นการส่วนตัว ได้ไหมครับ คาโก้หอบหายใจ สีหน้าของเขายังคงกรุ่นโกรธ มองลูกชายที มองผู้หญิงที่เขาต้องการจะแต่งงานด้วยที เขาทั้งเสียดาย ทั้งหงุดหงิดหัวเสีย ก็เธอกำลังจะเป็นของเขาอยู่แล้ว แต่อยู่ๆเธอก็หลุดมือไป ซ้ำยังเปลี่ยนสถานะ เป็นเมียของลูกชาย เป็นแบบนี้แล้วจะไม่ให้เขาโกรธได้อย่างไร ก็ได้ แต่บอกเอาไว้ก่อนนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นของฉัน ดาโก้จ้องคาร่าด้วยดวงตาหมายมาด จากนั้นเขาจึงเดินออกไปจากห้องด้วยอารมณ์อันฉุนเฉียว ดิเอโก้ยกมือจับแขนตรงที่เขาถูกตี เขาเจ็บ แต่เก็บสีหน้าเอาไว้ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างแผ่วเบา เขาปลายตามองไปยังคาร่า ใบหน้าของเธออาบไปด้วยน้ำตา เขาจึงดึงเธอมาปลอบ ประคองแก้มนุ่มแล้วก้มลงจุมพิตเธอหนักๆ พ่อแค่ขู่เท่านั้นเอง อย่ากลัว อย่าห่วงเลยนะ แล้วทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดี เธอจับมือของเขาเอาไว้ ดวงตาของเธอเว้าวอน ยามจ้องมองเขา ดิเอโก้ พ่อของคุณคือมาเฟียนะ พ่อของคุณน่ะ แม้แต่พ่อของฉันยังต้องยอมสยบให้ ฉันรู้ว่าพ่อของคุณจริงจังกับเรื่องของเรามาก ยังไงพ่อของคุณก็คงไม่ยอมรามือง่ายๆหรอก เชื่อฉันเถอะ หญิงสาวบอกอย่างหวั่นใจ เขายิ้มบางๆ ไล่ปลายนิ้วโป้งปาดน้ำตาออกจากแก้มนวล ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยังไงฉันก็จะไม่ยอมยกเธอให้กับใครเป็นอันขาด น้ำเสียงของเขาหนักแน่น ยิ่งนัก และมันก็ยังทำให้เธออุ่นใจขึ้นมา แต่เธอก็ยังไม่มั่นใจซะเลยทีเดียว ฉันมีวิธีแก้ปัญหา คุณแค่ปล่อยฉัน เขาปิดปากเธอไว้ เพราะรู้ดีว่ายิ่งทำแบบนั้น มันทั้งโง่และบ้า เธอไม่มีวันหลุดพ้นเงื้อมมือของพ่อฉันไปได้หรอก พ่อไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่ และเธอจะตกอยู่ในอันตราย แต่ฉันไม่ชอบให้พ่อของคุณทำร้ายคุณแบบนี้ เธอเผลอสะอื้นร้องออกมาอย่างอดไม่ได้ และเขาก็ยิ้มบางๆออกมา แอบดีใจ ที่เธอร้องไห้เพื่อเขา ทั้งที่เขาเห็นว่าเธอแข็งแกร่งมาโดยตลอด ไม่เอานะ อย่าร้องสิ เขาก้มลงจูบเธอ ก่อนจะจูบซับน้ำตาที่ไหลลงมาทั้งที่เขาไม่เคยเห็นเธอหวั่นไหวมาก่อน แต่งตัวซะ เดี๋ยวฉันมา เธอกัดริมฝีปาก ดิเอโก้ผละออกไปแล้ว เขาสวมกางเกงคว้าเสื้อจากตู้มาสวมง่ายๆ และรีบตามพ่อของเขาออกไปทันที โดยไม่ลืมหันมายิ้มให้กับเธอ ส่วน คาร่าได้แต่สะอื้นไห้ด้วยความหวั่นไหวหนักใจ เธอรู้ดีว่า มาเฟียไม่ยอมกันง่ายๆเด็ดขาด แม้เลือดจะข้นกว่าน้ำ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนสำหรับเขา สุดท้ายเธอก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดี เขาบอกให้เธอรอ เธอก็ต้องรออย่างนั้นหรอ แล้วก็รอด้วยความทุกข์ทรมานใจ เธอกลัวเหลือเกิน กลัวว่าเธอจะหนีไม่พ้นคำว่ามาเฟีย แล้ว เธอจะช่วยแม่ของเธอยังไงดี แล้วเขาล่ะ เขาจะกลับคำหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คาร่าหนักใจจริงๆ จบแล้วนะคะ เทพบุตรมาเฟียตอนที่ 20 เนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังตอนนี้สั้นไปหน่อยนะ ก็ นี่แหละค่ะ จะได้รู้ว่าเรียวจริงอะไรจริง โอเคค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ จะได้ฟังกันใน วันที่ 16 มกราเนาะ 19 นาฬิกา นะคะ ตามนี้แหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ขออนุญาตเก็บกระดาษก่อนนะ อาจจะเสียงดัง บอกเสียงดังทุกคลิปเลยอย่ะ <laughs> นี่แหละ เรียวจริงๆบอกแล้ว ก็ ช่วงนี้ตาก็จะได้มีเวลานั่งเขียนต่อไงคะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณก็ ตาพูดไปเนาะ แล้วก็ พอปิดคลิปใช่ไหมมันก็จะมีการโหลดใช่ไหมตาก็จะมีเวลานั่งเขียนในช่วงที่โหลดเนาะแล้วก็ เป็นการทำนู่นทำนี่ทำนั่นบอกแล้วในหนึ่งคลิปเนี่ยตาใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่ามันประมาณนี้แหละ3ชั่วโมงอะเพราะฉะนั้นตาเอาเวลานอนมาทำงานนะคะตาเขียนนิยายวันต่อวันอย่างที่บอกนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ไม่รู้เนาะ อาจจะสงสัยว่าทำไมยายคนนี้มันอ่านอึกอักอึกอัก ก็คือตาเขียนนะคะเขียนแล้วก็ <laughs> เขียนแล้วก็เอามาพากย์ให้ทุกคนรู้มีคนบอกว่าตาไก่เคีย ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เคียก็ไม่ทันการนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านมันถึงได้เรียวจริงๆเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะยังไงก็แล้วแต่ตาฝากนิยายฝากจ่ายค่า ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ ยังไม่เลิกวุ่นวายกับ <laughs> ยังไม่เลิกวุ่นวายกับกระดาษ พอดีมันหลุดจากปึกค่ะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ตาก็ยังฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็จ่ายเงินเดือนให้ตานะคะ มีอะไรอยากพูดคุยก็คุยกันได้ค่ะในช่องของคอมเมนต์นะหาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตานะคะกดเรื่องที่คุณชอบเนาะแล้วก็ กดเรื่องที่คุณชอบขึ้นมาหนึ่งเรื่องเนาะ อย่างเช่นเรื่องนี้เทพบุตรมาเฟียก็กดนะคะแล้วก็จะมีปุ่มเพย์คุณนะมันก็จะรันให้คุณตั้งแต่ เรื่องแรกจนถึงตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณฟังถึงตอนไหนคุณก็หาไปตามนั้นนะคะมันจะง่ายกว่าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังไงก็รักษาดูแลสุขภาพวันนี้อุ่นขึ้นแล้วเนาะ21 องศาตอนที่ตานั่งพากย์อยู่นี่นะคะโอ้ก็ยังชั่วเมื่อวานไม่ไหวจริง20เมื่อวานเท่าไหร่นะ17 องศา หนาว ต้องกอด ถุงน้ำร้อนวันนี้แค่วางไว้เฉยๆได้ โอเคค่ะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพของคุณด้วยนะคะ รักนะคะคุณรักษาสวัสดีค่ะ